สวัสดีครับ เรื่องสุขภาพเด็ด 7 โมงเช้ากับหมอตั้มในวันนี้นะครับหมอมีคำถามมาถามทุกท่านที่ดูอยู่ตอนนี้ครับว่าใครเคยมีอาการเป็นสิวเรื้อรัง ภูมิแพ้เรื้อรัง หรือระบบทางเดินอาหารที่ทำงานผิดปกติบ้างครับ อย่างเช่นเรื่องของท้องผูกเรื้อรังนะครับ อาหารไม่ย่อยท้องอืดบ่อยนะครับ หรือแม้กระทั่งเป็นโรคภูมิแพ้ไม่สบายบ่อย เป็นหวัดนะครับเป็นไข้ติดเชื้อบ่อยๆครับบางท่านมีเรื่องของการนอนหลับที่ไม่สนิทนะครับอารมณ์ไม่ดีอย่างเช่นเรื่องของวิตกกังวลเรื่องของภาวะซึมเศร้าหรือระบบการเผาผลาญของเราที่ทำงานไม่ดีมีภาวะที่น้ำหนักขึ้นง่ายแต่ลดยากบ้างครับ อาการทั้งหมดเหล่านี้นะครับหลายๆคนก็คงจะคุ้นกันดีว่าอาจจะมาจากเรื่องของฮอร์โมนบ้างนะครับเรื่องของสารอาหารต่างๆบ้างแต่ว่าสิ่งหนึ่งครับที่พวกเราต้องไม่ลืมครับก็คือเขาอาจจะมีจุดกำเนิดจุดเริ่มต้นมาจากลำไส้ของเราก็เป็นได้ครับเหมือนคำกล่าวที่ว่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่ลำไส้ครับอาการทั้งหมดเหล่านี้นะครับอาจจะเป็นอาการหรืออาการแสดงของภาวะที่เรียกว่า Leaky Gut Syndrome นั่นเองครับซึ่งภาวะนี้เป็นภาวะสุขภาพที่เกิดขึ้นนะครับไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับแต่ปัจจุบันนี้พบว่าคนส่วนใหญ่ค่อนข้างเป็นกันมากครับนั่นเป็นเพราะว่าเราอยู่บนสังคมที่มีความเครียดมากขึ้นเรานอนหลับพักผ่อนน้อยนะครับเราได้รับสารอาหารที่เป็นกลุ่มสารอาหารต้านอนุมูลอิสระสารต้านการอักเสบลดลงนะครับเราบริโภคอาหารที่มีคุณภาพกันลดลงรวมไปถึงนะครับเรายังมีโอกาสได้รับกลุ่มสารเคมีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยาต่างๆนะครับสารพิษสารเคมีที่ตกค้างในอาหารต่างๆเข้ามามากขึ้นครับทั้งหมดนี้เขาส่งผลต่อลำไส้ของเราโดยตรงนะครับทำให้เกิดกระบวนการอักเสบที่เรียกว่า chronic inflammation ครับแต่อีกหนึ่งสาเหตุเลยที่พวกเราบางคนอาจจะไม่รู้ก็คืออาหารบางชนิดครับที่เขาสามารถกระตุ้นการอักเสบบริเวณลำไส้ของเราได้เราเรียกว่าอาหารที่กระตุ้นเรื่องของการอักเสบบริเวณเรื่องของลำไส้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภทนม Dairy Product นะครับอาหารที่มีกลูเตนประเภทไข่หรือประเภทถั่วหรืออาหารทะเลเนาะซึ่งทั้งหมดนี้นะครับบอกไม่ได้นะครับว่าใครมีการ เขาเรียกว่าอาหารกลุ่มนี้ที่มีผลกับร่างกายของเรามากน้อยแค่ไหนครับซึ่งต้องอาศัยการสังเกตตัวเรารวมไปถึงการตรวจทางห้องปฏิบัติการต่อไปนั่นเองครับภาวะ Leaky Gut Syndrome นี้ครับเป็นอีกหนึ่งปัญหาสุขภาพที่หมอเชื่อว่ายุคนี้คนเป็นกันมากขึ้นนะครับแล้วก็การตรวจการวินิจฉัยอาจจะทำค่อนข้างยากนะครับแต่เราก็สามารถที่จะตรวจอย่างอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นการตรวจหาอาหารที่กระตุ้นในเรื่องของการอักเสบในร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณลำไส้นะครับการดูกลุ่มวิตามินแร่ธาตุหรือฮอร์โมนที่เขามีความสำคัญที่จะช่วยลดกระบวนการอักเสบในร่างกายได้นั่นเองครับดังนั้นนะฮะการที่เราจะดูแลสุขภาพได้อย่างตรงจุดนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องไม่ลืมนั่นก็คือการมองหาภาวะ Leaky Gut Syndrome ครับในครั้งต่อๆไปนะครับหมอจะมาเล่าให้ฟังว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้เราสามารถรักษาฟื้นฟูอาการ Leaky Gut Syndrome ได้ครับ